คุณรู้หรือไม่ว่าพื้นที่สีเขียวสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตคนเมืองได้อย่างมาก แต่ทำไมพื้นที่สีเขียวจึงมีความสำคัญต่อคนเมือง และคุณยศพล บุญสมจาก Shma มีคำตอบที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ในรายการ Designer Connect อี พี สอง คุณยศพล บุญสมจะพูดคุยถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับคนเมือง และพื้นที่สีเขียว รวมทั้งจะทำความเข้าใจว่าหน้าที่ของภูมิสถาปนิกมีความจำเป็นอย่างไรในการออกแบบเมือง ให้น่าอยู่อีกครั้งแต่เรามาเริ่มต้นดูก่อนว่าทำไมพื้นที่สีเขียว จึงมีความสำคัญต่อคนเมืองพื้นที่สีเขียว ไม่ใช่แค่พื้นที่ที่มีต้นไม้และดอกไม้ ห่อแต่ยังเป็นพื้นที่ที่สามารถช่วยลดมลพิษ และเพิ่มคุณภาพอากาศให้ดีขึ้น นอกจากนี้พื้นที่สีเขียว ยังสามารถช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสุขให้กับคนเมืองได้แต่คุณยศพล บุญสมมีคำตอบที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าพื้นที่สีเขียว ไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามแต่ยังเป็นเรื่องของการออกแบบที่ดีและการจัดการที่เหมาะสม ด้วยและนี่คือสิ่งที่คุณยศพล บุญสม จะพูดคุยถึงในรายการ Designer Connect อี พี สอง คุณยศพล บุญสมจะพูดคุยถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับคนเมือง และพื้นที่สีเขียว รวมทั้งจะทำความเข้าใจว่าหน้าที่ของภูมิสถาปนิกมีคอวอ หามาจำเป็นอย่างไรในการออกแบบเมืองให้น่าอยู่อีกครั้ง และเราจะได้เห็นว่าโครงการ GRAMOUR SATHORN จาก Frasers Property เป็นตัวอย่างที่ดีของการออกแบบเมืองที่มีพื้นที่สีเขียว และความเป็นส่วนตัวที่ดี แต่เราก็ไม่ควรลืมว่าการออกแบบเมืองที่ดีต้องมีการจัดการที่เหมาะสม และการดูแลที่ต่อเนื่องด้วย และนี่คือสิ่งที่เราควรจะพิจารณาเมื่อเราพูดถึงเรื่องพื้นที่สีเขียว และคุณภาพชีวิตคนเมือง และเราก็อยากจะทราบว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าพื้นที่สีเขียวมีความสำคัญต่อคนเมือง หรือไม่และคุณมีคำแนะนำอย.ไรในการออกแบบเมืองให้มีพื้นที่สีเขียวที่ดี